อันนี้เป็น Element สิบเอ็ด แล้วก็พอเปิดขึ้นมามันก็สแกนปลั๊กอินนะครับ แล้วก็มีปลั๊กอินบางตัวแล้วก็โอเคไปนะครับ ทีนี้มีเพลงตัวอย่างเขาก็ตรง Production นะครับมีให้เราเลือกนะหลายหลากหลายสไตล์นะครับ อย่างสมมติถ้าเราเพลงง่ายๆอย่างเป็นร็อกก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็คลิก Create ไป มันก็สร้าง pattern กลองได้หนึ่งชุด แล้วก็ถามว่าเก็บเพลงไว้ที่ไหนก็ Open ไปนะครับ อืมคล้ายๆกันครับทาง Cubase Pro ก็เหมือนกันนะครับอะไรใกล้ๆกันแล้วก็มี sound card หรือไมโครโฟนโอเคไปนะครับนี่เป็นเอฟเฟกต์เราปิดไปนะครับ นี่คือโปรแกรมที่เราใช้ง่ายสุดก็เป็นเอาปลั๊กอินที่มากับโปรแกรมคือตัวนี้นะครับ เรียกว่า ปลั๊กอินที่เป็น HALion Sonic SE เป็นตัวที่แถมมากับโปรแกรมนะครับ ก็จะเสียงของเราตรงนี้นะครับ เป็นกลองเป็นอะไรใส่เอฟเฟกต์ให้เรานะ สังเกตที่เราพูดไปแล้วข้อข้อมูลที่ใช้ในทางการสร้างเพลงก็มี สาม ส่วนนะครับ อันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า instrument track ก็คือเป็นลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นคีย์บอร์ดเล็กๆเนี่ย instrument หมดเลย แต่ถ้าตรงนี้เรียกเป็น audio track นะครับ เป็นสัญลักษณ์เป็น wave นะครับ จะต่างกัน แล้วตรงนี้เป็นตัวเปิดปิดเพลงเรียก transport นะครับ ถ้าเรายังไม่ใช้ก็กด เอฟ สอง ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ จะได้ทำงานง่ายขึ้น ครับ แล้วหน้าต่างแรกนี่เรียกหน้าต่างโปรเจกต์นะครับ ในหน้าต่างโปรเจกต์นี้ก็จะมีหน้าต่างอยู่ สาม ส่วน หน้าต่างโปรเจกต์ ตัวเดียวก็จะมี สาม ส่วนเหมือนกันนะครับ ก็คือหน้าต่างของ track ตรงนี้ แล้วก็ detail ของ track แล้วตรงนี้เป็นก็เป็นคลิปต่างๆ ก็เป็นข้อมูลของ track นะครับ อ่านะตัวนี้ก็เป็นครึ่งหนึ่งก็เป็น audio นะครับ แล้วส่วนข้างในก็เลยเป็นเอาข้อมูล MIDI มาลิงก์กับตัว plugin นะครับ และส่วนข้างล่างเนี่ยเป็น ส่วนของการปรับแต่ง edit ทั้งหมดนะครับ เป็น Mixer Console หรือเป็น track หรือ Editor นะครับ การปรับแต่งต่างๆนะครับ ว่าข้อมูลมีความดังเท่าไหร่ หรือก็เป็น sampling control เรื่องของ wave และพวก chord pad นะครับ สามารถเอา คอร์ดมาสร้างได้นะครับคลิกตรงนี้กลับไปปกติจะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถเอาสร้างเป็นคอร์ดได้นะครับ โดยถ้าตรงนี้มันจะมีการ control อยู่ตรงนี้นะครับ ปิดตรงนี้ด้านล่างจะหายไป นะครับ ก็เปิดมันจะเปิด สาม หน้าต่างพร้อมกันได้นะครับ ก็หน้าต่าง Project แล้วก็หน้าต่างของพวก การปรับแต่งทั้งหมดก็เรียก Edit Control ทั้งหมดนะครับข้างล่าง แล้วก็ทางด้านขวานี่ก็เป็นส่วนของ Plugin ต่างๆ ที่ลงโปรแกรมไว้สามารถลากลงโปรแกรมได้นะครับไปที่บ้านนี่ครับที่เดิมก็จะมาเอาพวก loop มาสร้างเป็น track ก็ได้นะครับ ตรงด้านนี้นะครับในขั้นสูงนะครับ แต่เราขั้นง่ายๆก่อนตอนนี้นะครับ ถ้าไม่ใช้เราปิดหน้าต่างก่อนทางขวาข้างล่างปิดไปด้วยนะครับ ก็ปิดเฉพาะเปิดเฉพาะโปรเจกต์เนี่ยนะครับ ก็มี สาม ส่วน นะครับ ก็เป็นข้อมูล สาม ส่วนที่พูดไปแล้วก็คือข้อมูลทาง MIDI แต่ไม่ได้มี track MIDI นะครับ เราคลิกขวาถ้าต้องการเห็น นะครับ ก็คลิกขวาและ add track ก็ไปที่ MIDI นะครับ มันก็จะมีตั้งชื่ออะไรแล้วแต่เราก็ตั้งชื่อไว้นะครับ synth อะไรก็ได้ นะครับ มันแตกเข้ามานะครับ หรืออย่างเงี้ยคือสีสีเขาใส่ให้เราเราอยากได้ใส่สีก็ไปตรงนี้นะครับเป็นแถบสี นะครับได้สีอะไรสมมติสีม่วงใส่ไปนะครับเป็นแถบสีม่วงขึ้นมาแล้วนะครับ เล่นเป็นข้อมูลกลองนะครับอืม ตรงนี้เป็นการกำหนดห้องให้มันเล่น loop ตรงตรงสัญลักษณ์ตรงนี้เราเลื่อนมาก็ได้นะครับ สมมติเราต้องการ ให้ loop เว้นไว้หนึ่งห้องเผื่อการนับหรือ เตรียมการเล่นนะครับเลื่อนข้อมูลไปที่ห้องที่ สองนะครับตรงนี้มันมีการกำหนดตรงนี้นะครับว่าตรงนี้ grid คือเส้นตรงนี้นะครับและ grid เส้นของขวางนี้นะครับเป็นตัวบอกห้องเท่าไหร่นะครับสังเกตเรากดมันจะเด้งที่แต่ละห้องเลยเพราะเรากำหนดตรงนี้ให้เป็นบาร์ แต่ถ้าต้องการให้กำหนดให้มันเล็กลงเป็น beat ก็ได้เวลาจังหวะมันก็จะมี นะถ้ากดขยายตรงคีย์บอร์ดก็แป้นมันเช็ค G ก็ G คือย่อลงมามันจะเล็กลงเห็นไหมถ้า H ก็คือขยายออกนะครับเราก็เห็นเนี่ยแต่ละห้องคือสี่จังหวะนะครับเราคลิกปุ๊บมันเป็นจังหวะที่หนึ่งนะเป็น นะได้ทีละ beat เลยแต่ถ้าเราได้อยากละเอียดกว่าละเอียดกว่านั้นก็ไปคลิกตรงนี้แล้ว use quantize ก็ตรงนี้นะครับให้เป็นไปสองชั้นเลยนะครับแล้วกดตัว H ขยายไปมันก็จะย่อเปิดขึ้นมาอีกนะครับ เกตข้างในก็จะมีช่องเล็กๆเพิ่มอีกสี่ช่องนะครับก็คือแต่ละช่องเท่ากับเป็นสองชั้นเหมือนกันเรียก sixteen note เนี่ยนะครับ อ่าเพราะทำให้เราดูละเอียดได้ขึ้นนะครับถ้าอะไรอย่างนี้ปุ๊บสามารถขยับ เล็กกว่าหนึ่งจังหวะก็ได้นะครับเป็น ข้างในละเป็นตัวเราเข้าไปสองชั้นแล้วนะครับ อ่าแต่ตอนนี้ถ้าส่วนใหญ่เขากำหนดเป็นห้องก่อนเพื่อเราจะลากอะไรต่างข้อมูลส่วนใหญ่เป็นห้องจะตรงมากกว่านะครับ อ่าครับแล้วก็ กดหมายเลขหนึ่งที่คีย์บอร์ดแป้นคีย์บอร์ดมันกลับห้องที่หนึ่งนะครับด้านหน้าเลย ครับตัวนี้ขยายเยอะนะครับแล้วก็ย่อกลับมาก็ตัว G นะครับย่อกลับ นะครับก็เห็นแค่หมายเลขห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ก็โอเค นะครับแล้วแต่คนต้องการหน้าขนาดไหนนะครับ อ่าแล้วก็ส่วนนี้ก็จะมีหน้าต่างของ track เป็นอย่างนี้นะครับ detail ก็จะมีนะว่าการใส่คอร์ดของทางข้อมูลทาง track instrument ก็ได้นะครับ database นะครับก็มีเอฟเฟกต่างๆกัน สังเกตนะ ตรง track audio กับ track instrument เนี่ยค่อนข้างจะใกล้เคียงกันนะครับการปรับแต่ง นะครับ แต่ถ้าเป็น MIDI ก็อีกแบบหนึ่งนะครับจะปรับแต่งมี detail การปรับแต่งไม่เหมือนกันนะครับ detail ก็ต่างกันไป นะครับเพื่อได้กลองแล้วเราฟังดูนะครับนี่คือกลองนะบล็อกนะครับ อืม ครับ ลักษณะนี้นะครับถ้าเป็นการสร้างเบสง่ายๆเราโดยที่อาจจะคนที่เล่นเบสไม่เก่งนะครับหรือป้อนข้อมูลไม่เก่งเล่นคีย์บอร์ดไม่เก่งเล่นอะไรไม่เก่งก็สามารถสร้างเพลงได้ง่ายๆนะครับโดยมาตรงนี้นะครับพอด้านล่างเนี่ยครับก็จะมี อืม พอเปิดหน้าต่างข้างล่างขึ้นมานะครับไปด้านตรงกลางนี่ครับมันจะเห็นว่า chord pad ตรงนี้นะครับ เราสามารถสร้างคอร์ดกับเพลงได้หรือว่าสอดคอร์ดง่ายๆ C F G ก็ได้นะครับแต่มาตรงนี้นะครับมาตรงคำว่า E หรือ edit เนี่ยนะครับ อืมแต่นี้มันจะเอาเลือกหนุ่มเบสกับกีตาร์มันคล้ายกันเราเลือกเป็นลักษณะของ guitar player นะครับ แล้วตรงนี้ปกติถ้าเรากดคีย์แป้นคีย์หนึ่งก็จะเป็น pattern คอร์ดขึ้นมาให้เรา นะครับทีนี้ถ้าเราอยากได้ pattern เบสมาตรงนี้นะครับเนี่ยเรียกคำว่า pattern นะครับเราคลิกตรงนี้มันมี loop ของ MIDI อยู่เปิดมาเนี่ย แล้วก็ปุ่มนี้เรียก reset ให้กลับเริ่มต้นใหม่ เราไปที่เบสนะครับเราดูว่า loop ของเบสมันจะเอา pattern เนี้ยนะครับ อาเบสเดินเงี้ย นะครับ แล้วคอร์ดง่าย C F G สามคอร์ดก่อนก็ได้นะครับโอเคพอปิดปุ๊บ แต่ถ้าอัดหรือเรา กดคีย์บอร์ดแค่ทีเดียวนะครับสังเกตคีย์เดียวกดตัว C ตัวเดียวคีย์ F ตัวเดียวมันก็เป็นคอร์ดตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไปบอกแล้วกดคีย์อะไรอยู่ตรงนี้นะครับถ้า C ก็คือตรงนี้ กด F อ่าเป็น G นะครับแล้วกลับมา C เอาสามคอร์ดง่ายๆอย่างเงี้ยครับนี่กดแป้นเลขหนึ่งก็กลับให้เส้นตรงนี้สกิทมันกลับมาที่เราบล็อกไว้นะครับหรือมาที่ห้องที่หนึ่งก็ได้นะครับ ทีนี้เราอยากเริ่มต้นอัดทีนี้การตั้ง metronome ตรงนี้นะครับ คลิกมาตรงนี้นะครับปกติมันถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มี metronome สีสีเทาๆแต่ถ้าเราคลิกเป็นสีขาวมันจะมี metronome พอเราเปิดปุ๊บมันทำจะดัง แต่ถ้าเกิดบางคนไม่ดังไปกดตัว ed edit ไปตั้งมันนะครับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขาตั้งว่า เล่น ให้มันดังตอนเราอัดด้วยเล่นตอนเล่นด้วยนะครับฟังข้อมูลก็ดังแต่ถ้าต้องการให้เราเตรียมตัวเขาเรียกคลิก during count in หมายถึงว่านับให้เราสองห้องกำหนดไว้สองห้องก่อนจะอัดนะครับ แล้วก็อยากได้เสียง metronome แบบไหนก็ไปตั้งตรงนี้นะครับปกติก็ตั้งทำการปรับตรงนี้ตัว high นี่ให้เป็นร้อยหนึ่งแล้วก็ตัว low ก็คือตัว หัวจังหวะจะดังกว่าจังหวะที่สอง สาม สี่จะเบากว่านะครับก็เป็นลักษณะนี้ได้แล้วโอเคสำคัญตรงนี้นะครับต้องเปิด คลิกให้เข้า in เวลาเต็มตัวอัดสองห้องนะครับ อ่า ครับ แล้วตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วพอตรงนี้พอเราเปิดเป็นทองปุ๊บเรากดแป้นอัดตรงนี้นะครับพอเราคลิกเลือก track นี้จะอัดเข้าที่ track Bass นะครับ เราเลือกตรงนี้ปลดอัดไปมันก็นับห้องให้เราเตรียมตัวสองห้องหนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่อัดครับ F G C มาสี่ห้อง เดี๋ยวครบหลักของเบสนะครับนี่ก็ได้ทีนี้เราสังเกตเราฟังดูตรงนี้นะครับกับเลขหนึ่งเพื่อเล่น ถ้าเป็นอย่างนี้มันถือว่าสูงไป นะครับ ไอโปรแกรมทาง Cubase เนี่ยมีการปรับแต่งอยู่สองส่วนคือเลข Audio กับข้อมูลที่เป็น Audio กับ MIDI นะครับ ก็มีการเมนูหลักตรงนี้ต่างกับโปรแกรมอื่นนะครับ ทาง Logic ก็เลยอยู่ที่ส่วนของ Windows นะครับการปรับแต่งคนคนละส่วนกันแต่ถ้าข้อมูลอย่างนี้เรียกเป็น MIDI อยู่นะครับ เนี่ยที่เราเกิดไปนะครับข้อมูลนี้นะที่เป็นกราฟิกเนี้ยเป็น MIDI อยู่นะครับ ก็สามารถเราคลิกตรง MIDI แล้วก็ว่า Transpose Setup นะครับ อัน MIDI ที่มันสูงไปแล้วก็ต้องการลบก็ลบลบสิบสองลงมานะครับ ตรงนี้บวกลบได้หมดแล้วคลิกพิมพ์พิมพ์เข้าไปเลยก็ได้นะครับลบสิบสองคือลบมา เพื่อให้เบสลงต่ำมันจะทดลงไปแล้วแล้วฟังทีเสียงเบสก็ ได้ ถ้าได้เราปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับ โอเคได้เบสแล้วนะครับง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เก่งโปรแกรมก็ตัวนี้ตัวช่วยได้เยอะนะครับสำหรับโปรแกรม Cubase เหมือนกันกีตาร์แล้วก็ใช้ลักษณะเดียวกันเปิดตรงข้างล่างนี้นะครับ ไปที่ Chord Pad นี่นะครับ คลิกขึ้นมานะครับ ไปด้านหน้าถ้าคีย์ตรงนี้เรากดตัว C ปุ๊บมันจะขึ้นตัว C ถ้าเราใช้เมาส์คลิกตรงนี้ก็ได้นะครับแต่เนี้ยมันเก็บมีเอฟเฟกต์คือเสียงแตกอยู่นะครับเราคลิกตรงนี้เขาตรง insert นะครับคือการแทรกเอฟเฟกต์อยู่แล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยครับลูกศรนี้ชี้ลงมาคือขยายมาถ้าปิดมันก็ชี้ไปทางแนวนอนคือปิด ถ้าขยายมาก็เปิดนะครับตอนนี้เราเป็นตู้ amp คือเดี๋ยวคลิกนะเป็นเสียงแตกนะครับเรียก distortion นะครับ amp เราไม่เอาสมมติเราเปลี่ยนอ่าปิดไปก่อนมันก็จะไม่แตกนะครับเราเปิดตรงนี้นะครับคลิกตัวนี้ดูนะครับว่าเป็นเสียงอะไรอยู่ถ้าอย่างเงี้ย mute กีตาร์เราไม่ชอบเราก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ ไปตรงนี้เหมือนกันนะครับ เปิดขึ้นมา ไปเลือกเหมือนกันแล้วถ้าการโชว์ทั้งหมดเราก็กด reset ก่อนตรงนี้นะครับ เพื่อเห็นกีตาร์นะครับกีตาร์มีอะไรบ้างนะครับ ไปที่ electric guitar นะครับ top right guitar นะครับอยากได้กีตาร์ที่แบบไม่ใช่ mute เป็น clean ก็ได้นะครับนะครับพอเราเราคลิกปุ๊บมันก็เป็นอ่าเป็น clean แล้วอ่าเสียงกีตาร์เนี่ยอ่าคลิกอ่าตัวนี้ดีกว่า แล้วแต่ชอบนะครับโอเคนะครับได้เราก็ปิดไปนะครับอ่าที่แกเรากดคีย์ตัวเดียวเนี่ยนะครับอ่ากดคีย์ตัวนี้คีย์เนี่ยตัวเรียก Chord Pad เนี่ยจะช่วยเราสำหรับคนที่เล่นคีย์บอร์ดเล่นเล่นเปียโนไม่เก่งนะครับพอกด C ตัวเดียวไม่ได้คอร์ดแบบนี้นะครับ C เป็นพลิกกลับครั้งที่หนึ่งนะครับลักษณะเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเราต้องการให้เล่นเป็นแบบเสียงกีตาร์เลยคลิกตรงนี้นะครับให้เป็น guitar player มันก็จะจับคอร์ดแบบกีตาร์เลยครับมามาเป็น pattern ตะกี้นะครับกด F ก็ตัวเดียวครับนะครับในนี้เดี๋ยวเราอยากอยากได้ pattern ที่ละเอียดกว่านี้เราก็คลิกตัว E นะครับนะครับแต่ถ้าเรากดตัวเนี้ย D minor กดตัวเดียวหรือจะลากอย่างนี้ก็ได้นะครับ ถ้าลากอย่างนี้ปล่อยมันจะเป็นตัวกดหนึ่งจังหวะให้เราแค่นั้นเองนะครับพอเปิดมาก็ตีทีเดียวอ่าเป็นสี่จังหวะนะครับ แต่มันจะนิ่งไปเราไม่ชอบก็ลบออกไปก่อนนะครับคลิกตามแล้วก็เลือก delete ออกไปก่อนนะครับนะครับ แล้วตรงนี้มันปรับแต่งได้เองนะครับ อยาก C อยากเปลี่ยนคอร์ดอะไรตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยน major minor ได้หมดเลยตามเพลงที่เราแต่งนะครับ ก็ตรงนี้เป็นส่วนช่วยที่ทำเราทำงานง่ายขึ้นนะครับ แต่ละคอร์ดก็สามารถเลือกได้ หรือจะเลือกคีย์ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ มีคอร์ดนะที่เราเคยดู primary chord และคอร์ดที่ลิงก์สัมพันธ์กันนะครับนะครับ หรือตัวที่สามเนี่ยอยากเอาคีย์ไหนก็โหลดเข้ามาได้เลยนะครับโหลดสมมติอยากได้คีย์อะไรก็โหลดไปเลยนะครับมีทุกคีย์ในนี้นะครับ เป็นชุดของคีย์แต่ละคีย์นะครับส่วนนี้ง่ายๆคีย์ C นี่ก่อนนะครับลักษณะนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราที่บอกอยากได้เรียกกว่านี้นะครับ เราไปตรงนี้กีตาร์นะครับ ให้เป็น guitar player ให้จับคอร์ดแบบกีตาร์นะครับ หรือตัวที่เอาละเอียดกว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นอย่างเงี้ยหรือตรงเนี้ยพอกดปุ๊บเป็นอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนอีกก็ได้แล้วแต่เรานะครับ เปลี่ยนพลิกกลับเลื่อนไปเปลี่ยนการจับ position chord นะครับ แล้วก็ย้อนกลับก็กลับ กลับมาที่เดิมได้นะครับ ย้อนตำแหน่งได้นะครับ โอเค แต่ถ้าเราไปอยากได้ปรับละเอียดตรงนี้เป็นเสียงออร์แกน นะครับ ถ้าเราไม่ได้ก็ได้เสียงเปียโนแล้วก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน ไปที่ตรงนี้นะครับ reset ไป นะครับ ตรงนี้นะครับ reset ไปแล้วก็เลือกเสียงคีย์บอร์ดหรือเปียโน เอาเปียโนไฟฟ้าก็ได้นะครับเอาไป นะครับ อืมกราสตัวนี้ก็ได้นะครับ เสียงแหลมๆไฟฟ้า อ่าคลิกเนี่ย นะครับอืมเราปิดไปก่อนนะครับ เลือกเสียงแต่นี้เราไปทำกีตาร์ก่อนนะครับ พอได้กีตาร์ปุ๊บเราตรงนี้นะครับ อ่าถ้า pattern นี้เราไม่ชอบเราก็ไปที่ E edit นะครับ แก้ไขคอร์ดตรงนี้เหมือนกัน นะครับ คลิก import MIDI pattern เข้ามาแล้วก็ reset ใหม่ reset ใหม่ไปเลือกที่กีตาร์นะครับ อืมแต่ชุดนี้รู้สึกไปที่คีย์บอร์ดมันจะมีชุดกีตาร์ดีกว่าตรงคีย์บอร์ดนี่นะครับ จะมีกีตาร์เล็ก strum ตัวนี้นะครับ อืมตัวนี้เราคลิกปุ๊บชื่อมันเปลี่ยนละ อ่าติดคอร์ดง่ายๆนะครับโอเคได้ปุ๊บแล้วก็กดอัดก็ได้นะครับ หรืออัดจากจากหน้าคีย์บอร์ดนี้ก็ได้นะครับกดเนี้ย แต่แต่ถ้าเมาส์แล้วไม่ทันมันจะช้า ถ้ามีคีย์บอร์ดจดช่วยมันจะทำได้ได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้ามีแป้นคีย์บอร์ดจะดีกว่านะครับทีนี้เรากดที่เริ่มอัดเหมือนกัน อัดของกีตาร์ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สอง สาม สี่ ไป ครับเนี่ยละถ้ามันเกินแล้วก็ตัดออกนะครับ อันนี้คือมือการทำงานนะครับ ก็คือการเลือกข้อมูล อันนี้คือที่จะเลือกเฉพาะบางพื้นที่นะครับ สมมติเลือกแค่ตรงนี้ข้อมูล แต่นี้ไม่ต้องเลือกเป็นห้องเพราะว่าตัวนี้บังคับอยู่ ถ้าเราต้องต้องการให้เลือกเป็นบางส่วนก็ use quantize นะครับเราจะเลือกแค่นี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมสีขาวๆจะขึ้นมาแค่ไหนเราจะเลือกนะครับ แต่ตอนนี้ส่วนใหญ่เราจะให้เป็นห้องไปก่อน นะครับแล้วตรงนี้คือกรรไกรกัน ที่สองมาเขียนนะครับ เขียนใช้เมาส์เขียนก็ได้แต่ความดังจะเท่ากันตลอด ยังลบๆออกกรรไกรก็ตัดแยกชิ้นนะครับ ถ้าวางเงียบยังไงก็ตรงห้องเพราะเราบังคับเป็น beat เป็นบาร์อยู่ แล้วก็คลิกขวาก็ได้นะครับ ถ้าเลือกตรงนี้ก็ลบออกไป นะครับ นี่ได้นะ ที่ไปเอาเปียโนเหมือนกัน เราสั่งง่ายๆก็สี่ชิ้นก่อน นะครับ ก็ไปที่ keypad เหมือนกันนะครับ โอเค ถ้าตอนนี้ก็เป็น อ่าถ้าเราจะเปลี่ยน pattern ของคีย์บอร์ดก็ไปที่ MIDI room ใหม่ แล้วก็ reset ใหม่ แล้วไปที่คีย์บอร์ดเหมือนกันหรือเปียโนแล้วแต่ นะครับ Pattern ที่สาม พอกีตาร์มันตีเยอะแพ็กเปียโนเราก็เล่นน้อยหน่อยนะครับ ครับแล้วก็มาเลือก pattern ของเปียโนนะครับแล้วก็คลิกที่ pattern ตรงนี้นะครับก็ import เข้ามานะครับ เราเลือก pattern ตามที่เราต้องการนะครับว่าเสียงเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าได้ต้องการก็ เลือกเข้ามานะครับก็สามารถสร้าง pattern กับเปียโนได้นะครับ ตัวสองห้อง สองสามสี่ไป ก็เป็นอย่างนี้ครับก็ได้นะครับก็สี่ชิ้นง่ายๆเลยครับนะครับก็กดเลขหนึ่งที่คีย์บอร์ดกลับหัวห้องใหม่ ถ้าเราบล็อกไว้ที่ไหนก็จะวนตรงนี้นะครับ ทีนี้อยากให้วนเดินไปเรื่อยๆเราฟังไปเรื่อยๆก็กดตัวแป้นเนี่ยนะจะวนให้เรากลายเป็นสีม่วงนะครับคือการวน ครับทีนี้จะปรับความดัง balance ก็ไปที่ตรงนี้ นะครับไปที่ Studio นะครับไปที่กด เอฟ สาม ก็ได้นะครับก็จะเกิดมิกเซอร์ขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะ pan ให้เราเลยนะกีตาร์อยู่ทางซ้ายเปียโนทางขวา อ่าแล้วเปียโนลงมา ครับ กลองดังไปก็ลดได้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ชอบ balance ตรงไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่กลองกับเบสจะอยู่ตรงกลางเลขสี่ center นะครับ ตรงนี้ปิดไป เอฟ สาม นะครับ ถ้าปิดผมก็กลับ ปกติเขานะครับอันนี้หน้าปกติแล้วก็กลับมา ครับ ครับ นี่กันนี่คือการสร้างเพลงง่ายๆนะครับก็คือได้แปดห้องง่ายๆใช้เวลาไม่นานนักนะครับ หรือตรงนี้นะครับก็จะมีส่วนการปรับแต่งถ้าเรา เริ่มต้นจะ set sound card ต้องมาตรงสตูดิโอแล้ว set sound card ตรงนี้นะครับว่าเราใช้ sound card ของตัวไหน เลือกตรงนี้ Audio System แล้วก็เลือกไปตรงนี้นะครับว่าใช้ sound card ตัวไหน นะครับบางคนเขาใช้ sound บอกเขาใช้ตัวนี้นะครับอันนี้ sound MOTU นะครับ แล้วก็โอเคไป เกิดเราเปิดแล้วมันไม่ดังจริงก็ต้องไปกดที่ เอฟ สี่ นะครับดูว่าสัญญาณออกที่ไหน เอฟ สี่ ดู สัญญาณขาออก output อยู่ที่ตรงไหนออกถ้าไม่มีชื่อเราก็เลือกตัวนะครับทั้งนี้ missing ไมค์ไม่มีแล้วก็ ส่วนใหญ่เราจะอัดเป็นไมค์เป็น mono นะครับเราตรงนี้สเตอร์เราลบทิ้งไปก่อนคลิกขวา remove ออกไปก่อนนะครับถ้าเราอัดสดเองเล่นเองนะครับ แล้วก็เหลือ mono หนึ่ง สอง แต่ตัวนี้มันมีของผมมันใช้ได้ถึงแปด input นะครับ ก็คลิกตรงนี้เป็นไมค์หนึ่ง ตัวนี้ ไมค์สอง นะครับ พออัดสดก็มาส่วนของ track นะครับถ้าเราอัดกีตาร์สดหรือเบสสดเนี่ยต้องมาตรงนี้นะครับ ก็ไมค์หนึ่ง นะครับกีตาร์อัดพร้อมกันเข้าไปที่ไมค์สองก็ได้อัดสองลายพร้อมกันได้นะครับ ก็ลักษณะเดียวกันกดปุ่มแดงแล้วก็กดถ้าเป็น อัด audio เราต้องคลิกตรงลำโพงนี้นะครับเวลาอัดเราจะได้ยินนะครับว่าอัดอะไรเข้าไปตรงนี้นะครับถ้าไม่คลิกเราจะได้ยินแบบ ไม่ชัดนะครับเวลาอัดก็คลิกตัวนี้ด้วยเวลาอัดพวก audio นะครับ เหมือนหลักอัดเสียงร้องนี่ครับสมมติเสียงร้องนี่นะครับ vocal เนี่ย เป็นลายหนึ่งอันนี้ไมค์สองนะครับแต่ผมเสียบไมค์ไว้ที่ตัวหนึ่งก็ได้เลือกที่ไมค์หนึ่ง พอเราคลิกตัวนี้มันจะดัง ว่าเราใส่ประมาณไหนนะครับมันจะดังกว่าปกติถ้าไม่คลิกมันจะเบานะครับเพราะสัญญาณเราตั้งของ sound card ออกมานี่ลักษณะแบบนี้ครับ พออัดแล้วก็เหมือนกันเตรียมตัวสองห้องแล้วกดปุ่มมาปุ๊บมันจะให้เราสองห้อง สองสามสี่สองสองสามสี่ไป โอเคเออ เล่เล่เล่โอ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 อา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 แล้วแต่นะครับอ่านอะไรไปนี่เป็น wave นะครับ ก็ข้อมูลทาง wave ถ้าเป็น MIDI ก็อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับพออัดเสร็จแล้วตอนนี้เราพอเปิดฟังก็ต้องปิด ตัว rec monitor เปิดทั้งนี้เราจะไม่ได้ยินนะครับไม่มีเสียงนะใช่แต่ต้องปิดตัวนี้ปุ๊บ เปิดมาเออ เล่เล่เล่โอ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 อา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 แล้วแต่โอเคนะครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับว่าเราอัดส่วนไหน ครับสำหรับตรงนี้คงฝากเท่านี้ก่อนนะครับคราวหน้าเรามาพูดกันต่อในส่วนของปลั๊กอินที่เราลงโปรแกรมเสริมเข้าไปนะครับอย่างโปรแกรมทาง TuneTrack นะครับสามารถทั้งจาก Easy Drum Easy Bass Easy Key ได้ง่ายๆยังไงนะครับแต่ว่าให้เสียงที่ดีกว่าลักษณะแบบนี้นะครับลองมาคุยกันต่อนะครับโชคดีสำหรับทุกท่านที่รักการแต่งเพลงครับโชคดีครับ